ครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดู่ทุ่งทุกท่านครับผมจักริดจากเพจดู่ทุ่งครับ วันนี้เลิกงานตอนเย็นๆก็เข้าป่ามาหาขุดสมุนไพรดู่ทุ่งนะครับ ดู่ทุ่งของจักริดก็อยู่ประมาณนี้ครับ ทุ่งนานะครับ จะพามาดูใบของต้นดู่ทุ่งนะครับ ใบของเขาเป็นแบบนี้นะครับหลายท่านอาจจะไม่เคยเห็น นะครับสวยมากครับจะมีลาย นะครับมีเส้นขอบใบเส้นกลางใบเส้นรัศมีใบสวยครับ เป็นใบที่ออกตรงข้ามนะครับแต่ว่าสลับกันไม่ได้อยู่ไม่ได้ออกคู่นะครับ ลักษณะลำต้นก็เป็นแบบนี้ครับลงไปข้างล่างก็จะเป็นหัวที่อยู่ใต้ดินนะครับ ก็มาดูผลผลของเขานะครับที่นี่ผลก็เป็นแบบนี้ครับ สำหรับสรรพคุณของดู่ทุ่งนะครับเป็นสมุนไพรที่ช่วยในการเพิ่มขนาดท่านชายนะครับโดยตรงเลยนะครับตามตำรับที่จักริดมีนะครับ ใช้ในการเพิ่มขนาดท่านชายบำรุงกำหนัดช่วยกระจายเลือดลมนะครับช่วยเป็น ยาระบายนะครับ ช่วยบรรเทาเกาต์นะครับโรคเกี่ยวกับพวกไขข้อปวดข้อปวดกระดูกนะครับได้ผล ช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดีนะครับ อีกตำราหนึ่งเขาบอกว่าป้องกัน ช่วยไม่ให้เป็นอัลไซเมอร์ด้วยนะครับก็คือฤทธิ์ของดู่ทุ่งเนี่ยเขาจะเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เกี่ยวกับระบบเลือดนะครับเขาจะช่วยการไหลเวียนเลือดการกระจายเลือดลมนะครับช่วยให้ เลือดไป คลั่งอยู่ที่อวัยวะเพศเราได้ดีขึ้นเขาก็เลยเอาไปเพิ่มขนาดของท่านชายนะครับ ทีนี้ นอกจากนั้นก็ เอาไปใช้ในการเสริมสวยก็ได้นะครับผมเขาจะมีฤทธิ์ในการผลัดเซลล์ผิวแต่ว่าจักริดก็จะเด่นไปทางเรื่องทางเพศนะครับเพิ่มขนาดชาย บำรุงกำหนัดนะครับสำหรับท่านที่ทำการบ้านไม่ได้ไม่สู้เมียนะครับ ไม่มีความต้องการนะครับหรือว่าเสื่อมสมรรถภาพนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับ บางท่านก็อาจจะ น้องชายเล็กนะครับอยากให้มันใหญ่อวบมีน้ำมีนวลนะครับแล้วก็เอามาใช้นะครับตัวดู่ทุ่งที่เอามาใช้ก็จะเป็นหัวของเขานะครับที่อยู่ใต้ดินที่จักริดก็มาขุดนะครับ ลักษณะหัวก็เป็นแบบนี้นะครับเราขุดลงไป ทั้งหมดนี่คือส่วนที่อยู่ใต้ดินครับวันนี้ได้หัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับเพราะว่า หัวใหญ่ๆขุดไปเกือบหมดแล้ว <laughs> นะครับเราได้ไปเราก็ไปใช้เนื้อของเขาเนี่ยครับ เนื้อเราก็เอาที่มันเหลืองๆนะครับเราขูดล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาเนื้อเขา ไปทานะครับน้องชายเราก็จะใหญ่เลย สำหรับจักริดก็มีหลายสูตรหลายตำรับนะครับทั้งสูตรทาสูตรนวดสูตรดองเหล้าสูตรต้มดื่มแบบแคปซูลก็มีนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับผม คลิปนี้ก็เอาสั้นๆนะครับให้ดูบรรยากาศการมาขุดสมุนไพรนะครับ นั่นก็เป็นนาดินเค็มนะครับมันเป็นนานาล้างเขาไม่ได้ทำ โอเคครับผมสวัสดีครับ